เหมาะมากกับการล่องแก่ง
เป็นไรก็หาแท่นได้อยู่เด้
ตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ห้าโลแล้วไป
ห้าโล ใหญ่กว่าหน้าโรงเรียนพี่น้องนี่พี่น้อง โอ้ ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวเอาต้มเลยดูน้ำเดือดๆเนี่ยนี่คนละลูกนี่ ไม่ต้องกินเขาแล้วพี่น้องอุ้ยแต่แซ่บแท้เบิ่งดู
อืมเป็นตาแซ่บคัก
เหนียวตุ้ย
เหนียว
เหนียว
ลาบเหนียวแท้
มานะครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับ นาเล่บอกวันนี้น้ำชลประทานมาที่บ้านล่องหวายมีเมนูเด็ดลุงเด่นแบบเมนูวันนี้สะใจแน่นอนครับเดี๋ยวตามมาดูวันนี้จะพาไปกินข้าวอยู่ริมนาครับกินกับน้ำไหลๆเลยนะครับไปตามมาเอานี่ไปเล่นด้วยวันนี้เผื่อน้ำดี ตามมาตามมา ร้อนแล้ว ต้องหาอะไรเล่นๆ จะไปเล่นเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟในนาเลย ให้หมอนไปกินลาบเด้อ
เออเดี๋ยวติดตายไปรถ
ไปไป
มันมีน้ำกินมันโจให้น้ำกินเลย
ไปเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันครับ
เรื่องสำคัญหน่อยหาแดดร้อนนี่เลย
มัน ฝนตกได้อยู่ได้สองวันอากาศกำลังดีแต่ว่า ฝุ่นไม่เยอะแต่ว่าร้อนครับช่วงนี้ อากาศอบอ้าว ถ้าไปอยู่นาเย็นดิ เดี๋ยวไปกินข้าวป่ากันวันนี้ อ่ะเดินมัดเรือแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปกัน โอ้พี่น้องออกมานานแล้วนาเล่น่าจะรออยู่ตรงไหนสักจุดหนึ่งครับนะเดี๋ยวแวะเอาของในสวนนี่แป๊บหนึ่งเก็บผัก เก็บอะไรหน่อยๆไปเล่นน้ำกันครับพี่น้องข้าวกำลังเขียวนะกำลังสวยครับช่วงนี้ บรรยากาศดีมาก โอ้ยมานะครับพี่น้องอ่าเช็คชั่นด้านบนนี่ตัวด้านบนนี่น้ำมีเลยครับแต่ว่ายังหานาเล่ไม่เจอนะครับนี่ โอ้ถ้าเป็นแบบแม่สวยลำใหญ่ๆที่ที่เขื่อนแม่สวยมันอันใหญ่เนาะมันตอนนี้มันโดนบีบมันมาไกลครับพี่น้องบีบเดี๋ยวนี้สุดท้ายเลย เลยนาใจทันไปนิดหน่อยก็ไม่มีแล้วครับชลประทานที่นี่นะที่นี่ก็ทำนาได้ปีละสองครั้งครับแต่เขาก็ไม่ได้มาทุกวันนะครับเดือนหนึ่งมาแค่ครั้งสองครั้งมั้ง นะ เดี๋ยวเราไปหาทำเลสวยๆนั่งกินกันครับไปหาตามหานาเล่ก่อนพี่น้องโอ้เดี๋ยวอันนี้มาล่องเลย โอ้ยวันนี้ทำเลสวยครับนาเล่บอกว่า ขับรถแล้วอ้อมไปฝั่งหยุดกินอยู่ใต้ต้นไม้ร่มๆนั่นครับโทรหานาเล่แล้วโอ้โห ปลาโดยไปดองเกือบติดลมครับ น้ำมันเจอน้ำใหม่ ดินมันเจอน้ำใหม่ครับถ้าไม่มีโฟติดแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้เดี๋ยวเราจะเอานี่ลงนี่เลย นะ ไปนี่ ท่ามันอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่านัดนัดกับนาเล่ไว้ใต้ต้นฉำฉาโอ้ยวิวสวยครับน้ำใสมากนี่ เห็นไหมโอ้เดี๋ยวเราคุณลุงเด่นจะเอาลงตรงนี้แล้วก็ล่องไปนู่นเลยไปดักเจอนาเล่อยู่ต้นฉำฉานู่นครับนู่น มาแล้วพี่น้อง เอาลงตรงนี้เลย จะได้เล่นน้ำ จังหวะดี เหมาะมากกับการล่องแก่ง ซื้อมา หลายพันอยู่นะ กำลังลงน้ำครั้งที่สองครับ นี่ นี่เดี๋ยวไปดักรอนะเล่อยู่นู่นเลยโอ้เดี๋ยวแดดล่มลมตกนะครับหาอะไรเย็นๆมานั่งกินนี่นะบรรยากาศแบบนี้สุดยอดครับอ่าฟินสุดๆซื้อมาสองลำแล้วนะอีกลำหนึ่ง ยังไม่ถึงเวลาเอามาลงครับเพราะว่า ต้องรอไปไกลๆหน่อย ขี้เกียจสูบแล้วขี้เกียจเก็บเข้าไป ไปพี่น้องเดี๋ยวไปตามหานาเล่กัน นาเล่มาถึงยังนอนัดกันที่ใต้ต้นฉำฉาครับวันนี้ นะครับมาถึงแล้วพี่น้องนัดพบที่ใต้ต้นฉำฉานาเล่มาหรือยังนอ นาเล่มาพอดี นาเล่มาพอดี โอ้เข้าท่านาเล่เข้าท่า เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่ เข้าท่า location ไหมสถานที่นี้หมออยู่ไหนดิ อยู่บ้านมันห้อนอยู่ที่นี่เย็น
ลองแกนขั้นย้อนดิ
ฮะ
แกนขั้นย้อนในล่องหวายดิ
โอ้ แกงแค่ยอดไม่ลองไหว นี่แหละเรามาหา location กันพี่น้องนั่นเลยจะข้ามไหน
นี่แล้วมีเลี้ยมีแพ้กายอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเรียกเล่นน้ำอยู่นี่
เล่นน้ำแล้วนี่
เฮ้ยเล่นน้ำ ขอเล่นน้ำแน่ ได้บ่ เจ้าเจ้าของพื้นที่ ปอดบวมเลยคนนั่นแหละ
พอเลยนี่อะไรมาซอยนี่
เฮ้ย
มาซอยนี่
เฮ้ยเล่นปลาบ่
ซอยนี่ มาซอยนี่
โอ้
มาซอยนี่นั่นเลย
ยเย็นแล้วพี่น้องมาที่โด
โอ้ซอยนี่ มาซอยนี่ โอ้
อ๋อมันดิ้นอยู่ดิโรงเรียนมันดิ้นอยู่ดิ
เออ
อ่าพี่น้องจักโลโรงเรียนนี่จักโลนี่
ไหนใหญ่เบิ่งไง ห้าโล
ห้าโลโอ
ห้าโลนะพี่น้องเบิ่ง้ดู
โดดเดี๋ยวพี่น้องข้างไหนน้องจะมากินซอยนี่
โอ้ อืม
เมื่อนี้
วันนี้จะทำลูกชิ้นยักษ์
อืม
แต่ว่าก็ต้องมีลาบน้ำโอ้โหปลาตองกายไก่ยักษ์นะพี่น้องเบิ่งนี่อืม
ปลา ปากตองก็ว่าต่อไก่ยักษ์อยู่แล้ว อืมพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวต้อง
อยากกินลูกชิ้นยักษ์กันนะเลยดูโอ้โห
อืม
ป่าน้ำกกเด้ดิป่าน้ำโขงป่าน้ำโขงครับ
ปลาน้ำกก
น้ำที่เราอยู่ตรงนี้คือมาจากอำเภอท่าตอนเนี่ยมาจากพม่านะเนี่ย
อันนี้ครับไอ้ไอ้
เออ
ต้นตายมันอยู่ไอ้
อืม
น้ำกกเลยครับตอนนี้
อ่า
อันนี้พันพันพันจากน้ำกกมาเราคลองชนประทาน
น้ำน้ำกกก็มาจากน้ำท่าตอนเนาะน้ำท่าตอนก็มาจาก
น้ำ น้ำใสครับน้ำ
น้ำจากพม่าครับวันนี้
ครับ
เราจะมาทำเมนูกินกันวันนี้
ร่วม
แซ่บๆไปแหละ
ก็กับปาดแรงที่มาจากน้ำกกด้วย
สุดยอดวันนี้แซ่บกันแน่นอน
คัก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 
เดี๋ยวเจอกันทำเลยนะเลยเนาะ
อืม
เออ
เป็นไรก็หาแท่นได้อยู่เด้
เออ ตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ห้าโลเนาะป้า
ห้าโล
เอาแซ่บครับ
ใหญ่กว่าหน้าโรงเรียนพี่น้องนี่นะ
แซ่บคักแซ่บคัก
ลูกชิ้นปลากรายลาบเมืองก็ได้ลาบอีสานก็มะมะ นี่ของแท้ๆมันต้องไซส์นี้นี่ ใหญ่กว่าหน้าผมไปพูดแล้วจัดกันเลยพี่น้อง ความสดอยู่ที่นี่แหละมาเลยพี่น้องเด้อ
สังหารแล้วเด้อน้องเด่นเนาะ
อืมนี่วันนี้ลาบเมาะเมาะใส่บอกแควนนาเลวันนั้นรอบก่อนลาบนาเล
ประทับใจติดใจ
ประทับใจนาเลที่ใจวันนี้บอกนาเลลาบป่านาเลบอกเออเมาะเมาะ ลาบเหนือเลยเนอะอ่า
แบบนี้แล้วก็มันก็ว่าเลี้ยวดีโรงเรียนแล้วก็ท่านใจดี
แม่น ถ้าทางอีสานนี่แห่งข้นแห่งคืนนี่นะ
<laughs>
โดนบ่แต่ว่าแซ่บคนละแบบอร่อยคนละอย่าง
โดนโดน อืมอรรถรสมันอาจจะแตกต่างกันหน่อยแต่ว่ามัน
โอ้นี่พี่น้อง ลูกชิ้นจังไหนเนาะพักพักกับลาบขึ้นหลายวะ นี่เบิ่งดู นี่เฮ็ดลูกชิ้น ทำลูกชิ้นโตๆลาบมอๆนี่
อืม
เทคนิคในการทำปลากรายก็คือแล่ออกมาแล้วเราจะใช้ช้อนขูด ขูดเอาเนื้อออกมามันจะบ่มีก้างเลย เหมาะ กินไปกันโตนน้ำไป บรรยากาศ ใช้ได้เลย เดือนหน้านาเล่บอกว่า น้ำจะมาตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเมษาเก้าถึงสิบสอง
สิบสอง
อ่าเราก็มาเล่นน้ำกันที่นี่ได้สบายครับน้ำใสด้วยเหมาะเลย อ่ะเดี๋ยวขึ้นนาเล่แล่ปลาแป๊บนึง
มันเป็นเย็น
นี่ดึงเลยต้องดึงอย่างนั้นแหละนาเล่นะดึงต้องใช้แรงเลยครับคือ โอ้ยนาเล่โชว์ให้เด้อนี่เนื้อสดๆเลยครับพี่น้อง
หนึ่งแว่นผ่านไปโรงเรียน
ครับผมเดี๋ยวโรงเรียนจะช่วยนาเล่ขูดเองนี่ สดๆเนื้อนุ่มๆครับเนื้อปลากายหัวมันนี่นะ ต้มซดน้ำแกง
ต้ม
ต้มแซ่บครับใส่
ดู
มะนาวพริกป่นเข้าไปครับพี่น้อง
หน่วยพุ่งมันเห็นสุดยอดโรงเรียน
สุดยอดอีหลีนาเล่มานี่นะ นี่ได้เนื้อปลามาแล้วครับพี่น้องขูดเบาๆอย่าไปขูดลากแรงเพื่อที่จะ
ให้มันละเอียด
ไม่ให้ ไม่ให้ก้างมันออกมาละ ก้างมันจะอยู่ติดที่เดิม ต้องไปลายมันตัวนั่นเลยเนาะ
อืมใช่เพราะว่ามันในก้างมันจีฝังอยู่กับไปหนังมันโรงเรียน
นะ ครับ อ่า ทุกปลากายตัวนี้ไม่ได้เอาทิ้งนะครับพี่น้อง ทั้งเอาไปต้ม เดี๋ยวเอาตัวมันนะครับเอาไปต้มพี่น้องเหมาะเลย แล้วเราก็ไปลาบอีกนิดหน่อยมันจะไม่มีก้างครับเราไปทางเนื้อมันนี่ได้มาแล้วนี่เหมาะเหมาะเหมาะเลย ถ้ามีน้ำมันเยอะๆก็เอาไปทำเป็นทอดเชิงปลากายอีกแต่วันนี้เราจะต้มหมดละ
อืม
โอ้น้ำ น้ำชลประทานวันนี้เย็นมากเลยเนาะ ดูปลาแข็งหมดเลยอ่ะ
<laughs>
เย็นขนาดนี้เอาปลาลงไปจุ่มแป๊บเดียวปลาแข็งเลยอ่ะ
เป็นปลาหิมะเลยเดี๋ยวนี้
โอ้คักคักคัก คนลงไม่ได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้นี่
อืม
อ่ะพี่น้องขูดปลาแป๊บนึงครับ
ขนาดเหนียว
อืม มันต้องอลังการอย่างนี้แหละช่องโรงเรียน
เหนียวมากเลยโรงเรียน
นี่ลาบติดติดมีดได้นะเลย
คือว่าโรงเรียนกลางทุ่งก็คักนี่
ครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนี่ กลางทุ่งกลางให้กลางนะ
อืม
ดูพี่น้องดูความเนียนของเนื้อลูกชิ้นแล้วครับพี่น้องนี่
ขนาด เหนียวเหนียวเหนียวติดมีดเลยโรงเรียนอันนี้ขนาดมีด
แล้วก็เดะ
แต่สแตนเลสมีดแบบว่าคุณภาพเลยโรงเรียนนี่
เด้งเด้งนั่นเลยเนาะคือเราพยายามขูดจนไม่มีก้างนะครับแต่เราเพื่อ อรรถรสที่ดีเผื่อจะมีก้างแล้วก็ลาบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราทำลูกชิ้นกันเลยครับ มาแล้วพี่น้องนี่คือลูกชิ้นปลา ยักษ์ใหญ่แน่นอนขออนุญาตใช้มือล้างมือมาหลายรอบแล้วนี่ เคยเห็นก็ลูกชิ้นปลาใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ได้ปรุงนะครับพริกไทย เกลือนิดหน่อยซอสนิดหน่อยผงปรุงรส ผงอันนี้ด้วยมันก็จะเข้ากันดี โอ้โหลูกชิ้นปลาเดี๋ยวเจอแน่หมักแป๊บนึงครับใส่พริกไทย ความความชอบของแต่ละคน ใส่พริกไทย ซีอิ๊วขาว เด้งครับเด้งครับผงปรุงรส ไม่ไม่ไม่เค็มครับเชื่อเชื่อได้เลย ผงนัว นี่ ขออนุญาตใช้มือนะ เหมือนคนทำซาลาเปา คือเราต้องใช้มือสัมผัสครับมันเราเราทำสุกร้อยเปอร์เซ็นต์มือเราก็ล้างมาละ
อืม
ไอ้ตัวนี้ ถ้ามันโดนเผื่อมีก้างเหลือเราจะได้สัมผัสรู้ ขออนุญาตนวดนวดไป
แล้วก็สไตล์บ้านทุ่งด้วยโรงเรียน
บ้านทุ่งนี่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวขยำไม่ดีก่อนนะ ยังไม่เสร็จนะนี่นะแล้วก็ปั้น จนกว่ามันจะเซ็ตตัวครับลูกชิ้นมันจะเซ็ตตัวเดี๋ยวเราไปต้มตั้งน้ำมันร้อนละเดี๋ยวได้กินแน่นอนพี่น้อง นี่ ลูกชิ้นปลากรายยักษ์เดี๋ยวขอใช้ ตะหลิวอันนี้มัน ต้องเอามันเหนียวเหนียวมันถึงจะอร่อยครับ เชียงตุงอายครับวันนี้ ที่เขาขายงานพวกขุนหรือว่าตลาดร้อยปีบางที่เนี่ย ลูกใหญ่อย่างเงี้ยลูกเป็นร้อยบาทนะแต่อันนี้ลูกร้อยบาทไม่ขายนะครับพี่น้องเพราะว่า นี่ ลูกชิ้นยักษ์ สองลูกต้องใช้มือเปียกๆหน่อยในการเอามาถ้าลูกเดียวโรงเรียนกลัวมันจะไม่สุกครับพี่น้องกลัวมันจะมาสุกเอาสองลูกนั่นเลยเนาะ
อ่าอ่าได้
นี่ พี่น้อง
มันได้เกิน
โอ้ ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวเอาต้มเลยดูน้ำเดือดๆเนี่ย ต้มลงไปรับรองอร่อยแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวรอ ปั้นให้กลมๆแป๊บนึง โอ้ใส่ไปลูกแล้วพี่น้องดู นี่แกนใหญ่ๆนี่ ลูกชิ้นปลาใหญ่มาก ใส่จัมโบ้หม้อเราโอ้หม้อเราเล็กไปเลยครับจากหม้อผมเนี่ยใหญ่เลยนะ กลายเป็นหม้อผมนี่เล็กๆไปเลย เดี๋ยวมันจะสุกมันจะฟูต้องใช้เวลาหน่อยหมักเครื่องปรุงได้ที่แล้วใส่ไปเลยลูกที่สองอู้ อู้พี่น้องสุดยอดสุดยอด มานะครับพี่น้องใครอยากกินลูกชิ้นปลาแท้ๆนะครับ ใส่เกลือใส่พริกไทยนะครับเข้าไป ใส่ผงปรุงรสเข้าไปพี่น้องดู อิ่มสองคนกับนาเล่นี่กินคนละกับนาเล่นี่คนละลูกนี่
ไม่ต้องกินเขาเลย
ไม่ต้องกินเขาแล้วพี่น้องอุ้ยแต่แซ่บแท้เบิ่งดู นี่เดี๋ยวได้ชิมกันแน่นอนครับ อ่าลูกชิ้นยักษ์เรา สมใจอยากลุงเด่นเลยเนี่ยตั้งใจจะทำเมนูนี้มาหลายครั้งนะครับนะ โอ้พี่น้องต้มฮ้อนบรรยากาศ มองไปนี่โอ้โห
อยู่ข้างหลัง
สวยเลยครับข้างๆสวยมากครับเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนนี้มา ต้มเป็นน้ำซุปนั่นเลยเนาะ ไส้มันไม่ต้องล้างเลยครับพี่น้องปลาน้ำก๊กครับล้างหน่อยๆก็ได้ ขมขมอำลำอำลำนะลูกชิ้นปลาเราใหญ่ๆดูยังเหลือเป็นสองลูกนะเหมาะมากสำหรับที่จะมากิน บรรยากาศแบบ ท้องไร่ท้องนาวันนี้นาเล่เส้นใหญ่ครับปิดถนน
สัมปทาน
สัมปทานถนนเส้นนี้ดูพี่น้องดูเนี่ยถนนข้างหลังนี่ปิดได้หมดละเพื่อที่จะมากินข้าวกันครับ
สัมปทานเล่นหนึ่งเลย
อ่า นี่เดี๋ยวต้มกินปลากันนี่ไก่สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย เริ่มจะฟูแล้วเนี่ย อืม ความแซ่บแน่นอนนี่นะเดี๋ยวนะพี่น้องเนอะดู อู้ลูกชิ้นปลาเด้งๆครับ นี่ลาบเมืองใส่บอกแควนครับพี่น้องวันนี้นาเดอยากกินลาบแบบป่าแบบเมืองเมืองเนื้อปลาเขาก็เหลืออลังการอยู่เนาะเลยเนาะนี่ลาบหมดนะเลยเนาะ
หมดได้บอกน้องเดือน
ลาบ ไม่หมดก็ครึ่งหนึ่งก็ได้
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพอ
ครับครับถ้ามันพอลาบไม่ได้ตอนนี้เป็นชุดเก่งครับไข่ด้วยนะเลยป่ะ ไข่เยี่ยมๆเลย
อันนั้นไว้ทอดทอดทอด
ต้ม ทอดเนาะ
อืมมันเยอะมันเยอะเกิน
ครับ
ปลาหาโลตอนนี้
ไป
คนละพักก็มีแค่สองสาม
สองคนนะครับ
แต่ว่าจะมีมีสมทบอยู่
อืมอันนี้ลูกชิ้นปลาน่าจะสุกแล้วครับเดี๋ยวไปชิมลูกชิ้นปลากันก่อนดีกว่าพี่น้องดู โอ้สุกแล้วสุกแล้ว สุกนี่ยังน่าเรียกว่ายังไม่อาจจะไม่สุกนะเพราะว่ามันลูกใหญ่ ได้สองลูกเลย นี่ดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห ใหญ่จริง นี่
อ๋อเต็มจอเลย
มา ชิมชิมชิม มาน่าเล่น่าเล่มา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 พี่น้องเฮ้ย
มา เตรียมไว้ทาแล้วทุกคน
อืม เอาลูกใหญ่ๆเลยนะ
มั่นใจบ่ ต้องพิสูจน์บ้างเนาะลูกนึง
แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าไม่สุกต้มใหม่ได้ ก็มาดูใกล้ๆเลยตอนนั้นเลยพา เออดูความน่ากินของลูกชิ้นเราใกล้ๆเลย เครื่องนึงนั่นเลยปลาเลย
เออโอ้โหแน่น
เด้งเนาะ
แน่น
อือสุกต้มใหม่ได้มันจะไปอย่างลูกชิ้นโอ
อ๋อกำลัง้มีเดียมมีเดียมมีเดียมเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีเลย ต้องต้มอีก
<laughs>
<coughs> ยังไม่สุก
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
อืม โอ้อลังการ
ตะวันแน่น
หอมมาก เด้งเด้งสู้มีดเลยนะเลยเนาะ ต้มอีกพี่น้องไป
<laughs>
<laughs> ยังมาสุกต้มอีกรอบนึง
มันใหญ่เกินใหญ่เกิน
อีกห้านาทีได้กิน
ไม่เคยใหญ่อลังการป่านนี้เนาะเราเราเลยท่านโหยเวลาประมาณ
ดูโอ้ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เออพี่น้องเฮ้ย ไม่สุกให้รู้ไว้ บอกให้รู้ไว้ แซ่บหลายแท้ๆมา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  นั่นเลยจิ้มมกำลังอันนี้ภูมิใจ ภูมิใจนำเสนอมากนะเนี่ยเมนูวันนี้เพราะว่า
ถือว่าเป็นเมนูหลัก
เมนูหลักเลยแหละวันนี้ลูกชิ้นยักษ์เนี่ย เดี๋ยวเอากลับคืนไปให้มันเป็นลูกเหมือนเดิมก่อน เอาพี่น้องรอบสองเด้อพี่น้องเด้อ โลโลโลอะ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 โล โอ้ท่านเลยไปจับอย่าไปจับ ห่อนพี่น้อง อ่ะ ลองบานเบิ่งด้วย อ่านมาดูนี่น้ำจากการต้มไหมนะเดี๋ยวเอาต้มหัวปลา นัวไปสามประเทศ
เอาเอาตัวนั้นมาต้มแล้วเนี่ยเอาตัวนั้นมาผ่าแล้วเนี่ย
ฮะ
เอาตัวนั้นมาผ่าเลยตัวนี้มันก็จังไดเขาก็ได้ที่
อ๋อพาเราเดี๋ยวอันนี้เอาพาในเพจอยู่ <laughs> เพจได้พาเนี่ยเอา
เดี๋ยว
ได้พาในเพจ เออเอากล้องมาดูใกล้ นี่มาดู ดูนั่นเลยซอยนั่นเลยรอบหน้าความความเด้งเป็นนั่นเลยซอยอย่างนี้นะ
อืม
พี่น้องเบิ่งเด้อหนึ่งสอง
อ่าชืด
โอ
ว้าเดี๋ย้ว
ยสุกเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วเอานี่ละมัน
ได้แล้วพี่น้องมาดูใกล้ๆนี้ ผมอยากให้เห็นใกล้ๆในกล้อง นี่
โอ้ยวันพาลูกฝรั่งมันนี่ฮะ
อืม สมากินบักซีดาบ่นั่นเลย
อืม
ซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย หอมพริกไทย
โอ้เด้งสู้เลยเนี่ย ผู้ใดมักวันเนี่ย เอา ผู้ใดมักวะ ไม่ต้องกินลาบปลาแล้วนะเลย หวาน เด้ง สู้ลิ้น
นัว
กรอบ อืม
ทั้งเด้งทั้งแหน่นนู่นเลย
ทั้งเด้งทั้งแน่น
ผมกินครับยังดี
กล้องมาใกล้ๆนะแซ่บอีหลีแท้พี่น้อง แซ่บแท้พี่น้องเฮ้ยเบิร์ลูสิ้นปลาแท้ๆเนี่ย อืม อีกะลำแต่ ใส่พริกไทยเข้าไปหน่อย
อืมเพื่อให้มัน
ดับกลิ่นคาวปลาแล้วก็ อันนี้เป็นห้องลูกจิ้นแต่
พันเปอร์
พันเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ว้าว
เนื้อแน่นนี่แหละ
ซุ่มซุ่มซุ่มมาใกล้ๆนั่นแหละกินนะ อืม
ขาดเผ็ดไปหน่อย
ครับเอาไปเอาเพชรป่ะนี่แบบพริกหน่อย
อืมอืมมันเผ็ดอืม
นั่นเลยสกินลาบเราจะกินลูกชิ้นเนาะพี่น้อง อ่ะ อืม เอาคู่กันมา อะไรแบบขาดความเผ็ดพี่น้อง อันนี้มันกินส้มปลาโดบนอะไรก็กินก็กินก็ส้มปลาโดได้ไหม
ว่ามันแน่นดีมันแน่นดี บ่แม่นหมูยอเด้อพี่น้อง
เออมันเป็นหมูยอได้พี่น้อง
บ่แม่นหมูยอเด้อบ่ได้ยอแม่
ไม่ ถ้าเรามาถ่ายคลิปเป็นใหม่ๆนะอยู่ดีเรามาปาดกินอย่างนี้นะ
อืมโอ้ยหมูยอ
เอฟซีจะบอกเออก็กินหมูยอยังมาโชว์อะไร อื
หมูเขากัน
ม อันนี้บอกเลย สมใจที่ผมอยากมาหลาย อี พี แล้ว ตั้งใจมาหลาย อี พี อยากจะกินเมนูนี่ วันนี้ได้กินแล้วทั้งแซ่บ ทั้งเด้งทั้งอร่อย
แน่นปึกอ่ะ
นั่น แล้วก็ปรุงได้แบบไม่น่าเกลียด
อืม
แต่ชอบความเด้งของลูกชิ้นปลากาย มะแต่ไปน้องเหรอ อืม
original
อืมเลยครับ
พันเปอร์
นี่ อืม อืม อืมล้ำหวาน ต้องเหลือเหมือนกันนะพี่น้องดู
เดี๋ยวมีพลพรรคมาสมทบ
นั่นเลยเอามันจะได้ก็พักมันล้ำนั่นเลยเนาะก็พักสักหน่อยแล้ว
อืม
ถ้ามากิน
เมียง
ถ้ามากินเมียงพี่น้อง อยากให้ทุกคนได้ชิม อยากให้เพื่อนๆได้ชิมครับ ล้ำแต่ อืม ล้ำขนาดเลยดู อืม
พักแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว ต้มหัว
ต้มใจดงบัวต้มไข่
ลาบปลา ลาบเมืองเมือง แหม เล่นน้ำตัว ทีมงานของกินนักป่าห้ากิโลเดี๋ยวเอาทีมงานมากินตัวจะได้เหมาะกัน
เดี๋ยวลูกติดพันน้องเด่น อืม
อันนี้ผมว่าอร่อยกว่าลาบอีกนะเลย อันนี้ลำเหย เนาะ
จังมาเมนูกวางนามันต้องหวือหวาหน่อย
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวผู้จัดการ กินเนาะ อืม เนาะ กินตัวขวางตัวไปแล้วสมาร์ทเด้อ เดี๋ยว ลาบเมืองเมืองนะพี่น้องเดี๋ยวจะใส่อันนี้ กระเทียมเจียว
อืม
ทอด
ใช่
ข้าวเหนียวห่อนๆกุ้ยลงไป
อันนี้ต้มใส่บักขามเปียก
ครับเหมาะแน่นอนพี่น้อง
อ๋อ
ลุงเด่นวันนี้ทำลาบเหนือเจียวมีหอมๆเจียวมีเจียวกระเทียม กินกับลาบจะเหมาะวันนี้ลาบเมือง
ถ้าตอกตรงนี้แล้วมันจะนั่นเลยนะ
เชฟเรา เจ้าของให้เจ้าของน้ำมันมาตัวได้หุ่นมาจิ้มทอ
เป็นเจ้าของพื้นที่
อ่าเจ้าของพื้นที่เขาจะชิม
ของพื้นที่ เจ้าตี้เจ้าตี้
กินอาหารอาหารเมือง กูเดียนั่นเลยนี่เป็นคนลาบคนก้นเนาะวันนี้ลองจิ้มสูตรลุงเด่นพอเป็นจังได อ่าพี่น้อง มาเดี๋ยวจะทำลาบแล้ว ครับพี่น้องถึงเวลาละ วันนี้ ลาบค่ำๆหน่อยนี่ บอกแควนคั่วเองตำเองใส่แต่บอกแควนนะไม่ต้องใส่เครื่องเทศ
ลาบแดงลาบแดง
ลาบแรงลาบแรงพี่น้องนี่ กินมือวันนี้ลาบสุดเหนือหน่อยนึงนี่น้องนี่
อ๋อยังไม่ได้เนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะเรียนไปซอยผักหอมมักซี่ให้
ใส่ ครับ
ต้นหอมมักซี่ให้
พี่น้องเบอร์นี้นี่นะ ลาบปลาไก่
มื้อนี้ก็บ่ได้ซอย
เอาว่าไปยังไปยังเนี่ยเนี่ย
ครับ
แผนก คิว ซี
บ่ก็นั่งอยู่ซื่อ
เดี๋ยวคิว ซี ครับ คิว ซี
คิว ซี รอด
เออ
รอดตรวจสอบอยู่ละ
ลาบมะม่อเรานี่นะ
ๆแซ่บ
อืม
วันจะเอาเต็มที่ได้มั้นี่นี่
อืมจัดจ้ะ
มี
มันบ่ค่างานก็ไคแน่นะเฮาก็ได้
มีกรรมการเออ จ้า
จะได้ยิ่งยาวเนี่ยดิ
มาแค่งานก็จะได้ยิ่งยาว
บ่ได้มีปัญหาเลยแล้วยิ่งยาวเลย
นี่พี่น้องมาดูใกล้ๆโรงเรียนหน่อย วันนี้เขาจะใช้น้ำ น้ำจากการต้มป่าครับใส่เข้าไปเลยลาบมันจะได้เหนียวบางคนก็ว่ามันเอ้ย แกงปลาบ่อจังไหนคือใส่น้ำหลายแท้
ไม่ใช่
บ่ใจเนอร์นี่นะ
แห้งข้นแห้งขึ้นมัน
นี่ครับ ปลานี่มันจะนุ่มมากเวลาตอนนี้สูตรเหนือครับที่ปนหลายๆโอ้บางคนก็บอกว่าสีเพชรเพชรเกินกับบอกเพชรครับเพราะว่าปลากะประมาณนั้นพอดี โอ้หอมหมกแค่แล้วครับนี่ มันอยู่ขั้นตอนต่อไปคือมันอยู่ตอนนี้แหละ
ดูไหมเด็ด
มันอยู่ตอนตอนก้นลาบนี่นะ
อืม
คนนี่แหละจะอร่อย
ครับ ครับต้องมันเมินเข้าเข้ากันเลยเข้าเครื่อง
แซ่บ
ครับผม
ฟักไผ่หอมดวนขาดไปได้ เหนียว บึดบึดถ้ามัน ปรุงเกลือปรุงอะไรเรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาจะ เราต้องใช้เวลานานเลยครับเพราะว่า นานขึ้นกันนะเด้ซ้ำมาสูตรอีสานขึ้นกันแหละ
อ่าแห้งข้นแห้งขึ้นเนี่ยนะต้องเนี่ย
โดนเออแห่งคนขึ้น
ยิ่งข้นยิ่ง
มัน
ครับ
ขึ้นยิ่งเหนียว
มันเฮานี่แห้งต่ำแห้งนั่นเนาะ
ครับ
แม่น
เฮาต่ำคก
ยิ่งเหนียว
อืม
ใส่ผงนัวก็อายเพิ่นนะอายอายหมู
อืม
นั่นเลยใส่ ใส่ทำทำนี่เองนั่นเลยพอบ่ล่ะ
เดี๋ยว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 ปิดกล้องก่อน <laughs> แป๊บหนึ่ง
เอากันให้น่าเด้ใส่กับบ่พอใจ
นี่พี่น้องเอ๋ยดู
แซ่บลูก
ดูมันเป็นริมๆมานี่นะมันยังไม่ได้ที่แป๊บเดียวนะครับมันจะเหนียวแบบ นี่
อ่าตัวตัวตัวแซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัว
เหนียวเด้ง
อุ้ยลูกชิ้นปลากรายปรุงได้เลยนะน่ะ
มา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  มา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 นี่นะบรรยากาศเฮาเดี๋ยวสิแล้วบ้านทุ่งนี่มันได้ยังไง
ๆจากบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเรื่องเขียวชะอมอยู่ก็จะเป็นลุงร่วงทองเดี๋ยว
อ๋อ
ค่อยสัมผัส
อืมอีกจะหน่อยอีก
ประมาณ
ร่วงท้องได้ไหม
ปลายเดือนเมษา
แม่น
หรือว่าต้นเดือนกุมภาเริ่มจะเปลี่ยนสภาพเป็นทุ่งรวงทองแล้ว
ปลายเมษา
ทุ่งจากทุ่งสีเขียวกลายเป็นทุ่งทุ่งสีทอง
อืม เออ
รวงทอง
เออ อืมนั่นแหละไม่ต้องว่าสัมผัสบรรยากาศด้วยแต่
ระวังครับ ถ้าพีเสียฮักเด้อบัดนี้
เดี๋ยวนะ
โถ
อื้อเป็นตาแซ่บคัก
เหนียวตุ้ยตุ้ยแซ่บเหนียว
เหนียวลาบเหนียว
เดี๋ยว ลาบเหนียวแท้
เป็นก้อนเลยยังวันนี้เลยเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวโคอีกก่อนเอาเนียกว่านี้อีก
สุดยอด
อ่า
รุ่นนี้นี่กับไอ้กำเข้าฮักขา
เข้าฮักหายหลี ปรุงแล้วปรุงอีก สูตรคนเหนือก็ใส่ข้าวคั่วนะ ตาป่านะครับบ่ใส่บ่ใส่เยอะแล้วแต่บางบ้านผมว่ามันใส่ข้าวคั่วมันก็หอมนี่เมื่อกี้ใส่ไปรอบหมดแล้ว มันก็จะหอม เหนียวอันนี้เหนียวกว่าเดิมเติมน้ำยิ่งเติมน้ำไปยิ่งเหนียว เสียวัดบอกว่า เอาเข้าไปกุ้ยเนี่ย เข้าฮักเลยอะ
กำเข้าฮักขา
เข้าฮักขาเลยอะ เดี๋ยวกดแป๊บนึงครับ เหนียวแท้อันนี้เอาไปมกใส่ใบตองนะครับจะยิ่งหอมแล้วก็เหนียวของแท้
อืมหมกใส่ใบตองเนี่ยโอ้น้องหอม
เดี๋ยว
ได้เลยนี่
เลยนะตองย่างหอมนะ
มาตัว
อะไรนะเล่นี่บอกลุงเด่น
ต้มห้อง อันนี้ไอ้อันนี้หอมหอมนั่นนั่นอันนี้เออ
อะไรต้มบ่ อันนี้บ่
อันนี้ต้นหอมผักชีนี่ไผ่ไผ่แพรว
นี่พี่น้องดู
นี่ต้น
มาดูใกล้ๆนะ เวลาจะกินแล้วก็เขาก็จะเอากระเทียมเจียวโรยหน้าครับ จำกับข้าวเหนียวไป เดี๋ยวใครจะมกซุกกับเอาไปมกเนอะใครจะกินดิบกับดิบครับ เสิร์ฟหน่อยครับเสิร์ฟไปต่อกันเนาะ
นั่นละใส่เลย
ตองเลยค่ะ
นะพี่น้องมาดูใกล้ๆหน่อยกล้องมาดูใกล้ๆเลย
นี่แหละใส่เลยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละ
พักแล้วบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
โอ้ ยบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
นี่กล้องมาดูใกล้ๆอีกกล้องมาดูใกล้ๆอีกอยากให้เห็นนี่
บ้านทุ่งของแต่แต่กันนี่
อืม อืมกระเทียมโรยหน้า
โรยด้วยกระเทียมเจียว อืมอยากให้เห็นนี่โรยด้วยกระเทียม เจียวหอมๆนึงพี่อ่ะถึงเวลา
ครับ
อะไรไม่ได้เลยมันเป็นยังครับโอเคได้แล้วเจ๊มน
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
มาเด้อครับมาเด้อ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 มา
น้ำลายไหลละหอม
เปิดเปิด
เด้อมาเด้อ
กระเทียมด้วย
คิวซี่คิวซี่ตรวจสอบเลย
อ่ะ
เอาชิมก่อนนะคะ
จ้า
เดี๋ยวต้มเดี๋ยวต้มเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มตามมาทีหลังพี่น้องเด้ออืม
เข้าอ่ะเข้าอ่ะมีเข้าเหรอ
แซ่บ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 
มีมี
อืม
แซ่บนัวค่ะแซ่บมาก
มามาเอากุ้ยเอามากุ้ยเอามาเข้า
ครับ
เลยค่ะ
ข้าวเหนียวไหมเจ๊มนข้าวเหนียวก็มีเด้อ
อากาศหอมหอมหอม
นี่
อากาศได้
กระเทียม หอมหอมหอม
อ่
ทั้งทั้งลูก
แซ่บ
า
ชิ้นทั้ง
นี่
ลาบเหนียว
นี่เลย
แซ่บแซ่บ
เอา
เปิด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 
เอากับเอากับเข้ากุ้ยพอ
อร่อย
ลองดู
ลาบอันนี้เป็นสูตรเจียงไฮ้หน่อยๆใส่ใส่ใส่บอกแคนอย่างเดียว บ่ใส่เครื่องเทศครับแต่ว่ามีกระเทียมเจียวเข้าไปก็ จะหอมหน่อยๆ
โอ้ หอม
<laughs> คือ
แซ่บแซ่บ
จะกินซุนาเร่หลายเทื่อนะ
แซ่บแซ่บ
อ่ะ
โอ้เขาลงคอยนอน
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้เหนียวเหนียวแน่เนี่ยเนี่ยนะเหนียวแน่นี่เหนียวดู
อืม เหนียวเหนียวเหนียว
แซ่บบ่แซ่บก็อย่าลืมพระเอกเขาแล้วนี่พระเอกเขาก็มาอยู่เดี๋ยวยังมี
อืม โอ้ลูกชิ้นปลา
นี่ลูกชิ้นปลา
เออยังไม่ได้สวัสดีเซวัตเลย กับเจ๊มน สวัสดีครับสวัสดีเจ๊มน อ่า คลิปเต็มๆอยู่ในช่องครัวโรงเรียนแฟมิลี่ครับตกน้ำกันสนั่นหวั่นไหวนะวันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งมานั่งกินบรรยากาศอย่างนี้แหละ
ปลาด้วยค่ะนี่แซ่บ
เหมือนๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะร้องคาราโอเกะกันละจะร้องจะกินกันไปยาวๆนะวันนี้ม่วนๆอ้าวนาเล่มานั่งกินเด้อนาเล่เด้อ
ครับ
แซ่บเลยยกให้นี่
อืม
ครับ
เลยแม่แซ่บเนี่ยแซ่บอีหลีนี่
โอ้แม่ครัวนี่แม่ครัวไงบ้านหลงหวายเขาดิเนาะกินแซ่บอยู่
เออ
อ่ะตำเจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่หน้าม้าเนาะไม่ได้จ้างมา
อ่ะไม่ได้จ้าง
อ่า
เจ้าของนาแท้ๆเลย
บ้านลองหวายหมู่สิบเอ็ดหมู่กับหมู่สองนี่
บ้าน
อืม
เออ
นี่แหละ
อันนี้หมู่สิบเอ็ดเนี่ย
เออ
อืม
อ่า
ของพื้นที่แซ่บแซ่บ
โต
เออ
เจ้าของพื้นที่แท้นี่
นี่นะ
เออ
เจ้าของพื้นที่เลย
แซ่บแท้
แซ่บแท้เนาะลูกชิ้นปลากับคักอยู่ครับเนาะ
ลูกชิ้นปลากระนุ่มแซ่บ
อ่าแซ่บ
ยังว่าให้สิได้ติดใจอยู่เนี่ย
อ่าแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเด้อวันนี้นะ
เออ บ่ธรรมดา
นาเล่บอกนิวอีกประมาณ สองสาม วันพี่น้องน้ำจะมาอีก สองสาม วันเดี๋ยวเราจะคงจะมี อี พี ต่อเนื่องจากจุดนี้ครับยังไงก็รอติดตามกันสำหรับค่ำคืนนี้ทุกเดือนขอตัวไปแล้วครับวันนี้ ติดตามต่อได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ไปแล้วครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะครับไปเด้อนาเลเด้อ ไปนาเลกำลังที่ต้มป่าได้พี่น้องไปท่าเบิงในช่องแฟมิลี่เด้อ้
เอ้านี่เด โจรกรรมเขาเจ้ามาลุงเด่น
โอ้นี่นี่นะโอ้อาร์พีจีบอ
ยังไม่ผ่าเด้ต้องวิสูเลย
นี่
ตอร์ปิโด
เนี่ยของกับแก้มนี่
นี่
ตอร์ปิโด
รอติดตามกันพี่น้องไปแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วดาเลเดอร์ดาเลเดอร์
แซ่บแซ่บแซ่บด้วยพี่น้อง ครับผม
โอ้วิวสวยๆไหม กินข้าวใต้ต้น อย่างก็นี่
ฉำฉา
ฉำชาโอ้วิวสวยมากนะเลย
จามจุรี
จามจุรีอ่าแล้วแล้วแล้ว
โอ
ให้
้
แต่
มัน
ยวิว
แล้ว
สับภาษากลาง
สวยพี่น้องไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เอาจำสา
ต้มป่ายังอีหลายพี่น้องเดี๋ยวจะเปิดเพลงแล้ว
อ่า
จามจุลี
จามจุรี